คิมคิม ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
เอาดิ
ประคองไปที่รถประคองไปที่รถหน่อย เอ้ยคิมคิม เอาเตะก่อนเตะก่อน ใส่หน่อยเดี๋ยวสีคล้ายๆกันเดี๋ยวจะงง โอเคครับผม
ตัวเตี้ยด้วยไง
โอเคโชคดีไว้เดี๋ยวเจอกัน
เอารถเข็นน้องนั่นเมื่อกี้มา
รถเข็นเฮ้ยรถเข็นน้ำเหรอพูดเป็นเล่น ยิงลูกนี้ติดบล็อกเข้าทางแฝงอีกแฝงออกมาที่เอ็ก เขี่ยออกไปได้โดยน็อต อ้าวนิวเป็นไร อ๋อโอเคโอเคนึกว่าเจ็บนึกว่าเจ็บอีกคนจะได้กลับบ้านเลยกันนี่หมดแล้ว เอ็กคืนหลังมาที่พี่โบพี่โบคืนหลังไปเอ็กทีนึงเอ็กดึงมันไว้ เอ็กไหลมาที่แฝงยิงด้วยสายโอ้ไม่ตรงกรอบ มานิว
ร้อยเตอร์ร้อยนิ้ว
อ้าวแล้วท็อปไม่ลงอ่ะ อ๋อท็อปเหนื่อยอยู่เอ็กคาไอ้จ๊อกข้ามไปให้มี่เท่าทางมี่ไอ้พี่โต้งไอ้พี่โบใครวะ มาแล้วมาที่แฟงแฟงพี่โต้งพี่โต้งมาที่พี่โบ ไหลมาที่เอ็กเอ็กยิงลูกนี้ติดบล็อกจ๊อกเข้าทางพี่โบ พี่โบพี่โบดึงบอลไว้พี่โบหมุนทีหนึ่งหมุนสองสามทีพี่โบไหลเอามาที่บิวบิว บิวบิวไปบิวด้วยยิงด้วยซ้ายฉลับนี้เอาแล้วบิวมงไว้ได้ บิวได้บอลอยู่คือหลังมาเลยที่โชค โชคมาที่แฟรงค์แฟรงค์ออกไปที่บิว บิวไหลให้กับพี่โบ พี่โบไหลมาลูกนี้สกัดไม่ได้เข้าทางจ็อกมาที่เอ็กเอ็กปล่อยแฟรงค์เลยลูกนี้แฟรงค์เล็งไกลแล้วแฟรงค์ยิงก็โหยเจ้าฮัทไปไม่ได้ปลายมือได้ลูกเตะมุม พี่โบพี่โต้งพี่โต้งไหลกับพี่โบพี่โบคือพี่โต้งเบิร์นเร็วลูกนี้ข้ามภาพโอ้โหหลุดไปถึงเอ็กโอ้หาบอลไม่เจอ จ็อกจ็อกได้บอลแล้วไปโดนโกโดนโกงนี้เอ็กจะเตะเข้ามาเอ็กเปิดข้ามไปไหนวะเนี่ย น็อตให้กับ มี่มี่มาน็อตน็อตเคลียร์เลยลูกนี้ เอาละไม่มีกองหน้ามืออาชีพด้วยวันนี้ บิวบิวได้บอลบิวไหลออกมาตรงนี้ให้กับพี่โบ พี่โบพี่โบกระชากแล้วพี่โบล็อกไปล็อกมาอยู่ยังไปยังยังโดนแย่งอยู่ พี่โบยังม้วนอยู่พี่โบไหลมาค่ะแฟงแฟงแฟงทะลุช่องบิวบิวไหลมาเอ็กลงลงโอ้โหเหี้ยเอ๋ว่าเข้านี้โอ้จอจอ โอ้โหพี่โบบอกนี่เฮ้ยเอ้ย พี่โบยกนิ้วให้เลยตรงนี้ นิ้วกลาง มาที่ตั้มตั้มไหลมาจ็อก จ็อกแตะตรงนี้เอาแล้วแฟงบางบอลไม่ได้คืนมาที่บิว บิวให้พี่โต้งพี่โต้งไหลมาพี่โบ ออกมาที่แฟงจ็อกดูดิสกัดไปได้ลูกออกข้างไปเลย คิมคิมทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งหน้าเลย ยกข้ามไปที่มี่มี่แตะคืนหลังมาลูกนี้ยังเอาบอลไม่ได้คืนมาที่พี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้มโดนโดนโดนเข้าข้างหลังตรงนี้เอ็กเคลียร์ไม่ได้นี่มาที่พี่โบ พี่โบก็ชากนะไหลมาแฟงแฟงวนทีหนึ่งเอ็กยกมาลูกนี้เล็กยิงเรียบร้อยเอ็ก ยิงเลยนะเอ็ก DOC น้ำหนึ่งมือศูนย์ลูกนี้ถ้าถ้าไม่เข้าพี่โบบอกให้อีกนิ้วหนึ่ง ให้เพิ่มนิ้วนางอีกนิ้วหนึ่ง <laughs> ง่ายไปง่ายเกินไอ้เหี้ย พี่ตามยิงไกลวันนี้โอ้โหแปดไม่ได้ดูโชค นิวยังไม่ลงเหรอ โอเคเปลี่ยนตัวได้นะแต่ พี่โบพี่โบได้บอลอยู่ แฟงมาที่เอ็กเอ็กจับบอลคืนหลังพี่โบ มาแล้วพี่โบไหลไปดูย้อนหลังไปหน่อยพี่โต้งตรงนี้ มาดิมี่ มี่ยกข้ามมาแล้วนี้คิมบอกไม่ไหวแล้วขอมอไซค์พี่ด้วยน้องพี่บอกมอไซค์ด้วย อ่าโชคโชคโชคให้กับพี่โต้ง โต้งไหลมาบิวบิวก็ชากแล้วบิวก็ชากแล้วบิวไปแล้วบิวจะแหวกให้กับเอ็กเอ็กโดนสกัดไปได้เข้าทางบิวทีนึงน็อตได้บอลแล้วน็อตให้กับพี่ต้อมพี่ต้อมหมุนทีนึงพี่ต้อมแบบใหญ่กว่าใหญ่กว่าไหลไปให้คิมคิมโอ้โดนจิ้มทีนึงโอ้จิ้มเองหรือจนจิ้มมาเอ้ยเข้าทางคิมอยู่คิมไหลมาจ็อกลูกนี้จ็อกยิงไม่โดนติดพี่โต้พี่โบเฉยเลยโอ้โหจ็อกยังไง จ็อกจ็อกจ็อกหักเข้ามาโอ้หลุดไปถึงมี่ มีจับด้วยขวามีตัดเข้าในมีตัดเข้าในให้พี่ต้อมพี่ต้อมพี่ต้อมยิงลูกนี้ติดพี่โบอีกแล้วพี่โบสาหลบหลบแล้วยิงอีกทีนึงโอ้โหโดนบิว น็อตน็อตน็อตไหลให้พี่ต้อมพี่ต้อมออกขวาไปพี่โต้งตัดไม่ได้เอาแล้วพี่โต้งไหลมาตรงนี้เอ็กทันไหมทันไหมทันไหมเข่าจะกึบเข่าจะกึบไปโดนตัดไปได้ เอาคืนผิดเลยให้บิวเฉยเลย บิวล็อกไปโดนเสียบไม่ได้ พี่โต้งพี่โต้งมาให้กับแฟงแฟงแฟงไปบิวบิว
มันวิ่งเยอะไงมัน คนมันน้อยใช่ไหมล่ะ
เอาเหลือสักชั่วโมงครึ่งไหมล่ะ
ได้พี่ได้
เดี๋ยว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 ให้เอกไปประสานงานหน่อย หักเข้ามาเอานี่ ตำรวจมีมาเพิ่มป่ะไม่รู้ไม่มีมาเนาะ พี่โบไหลมาเอ็กเอ็กยกไปลูกนี้โอ้ย ขัดไว้ได้ ไปแล้วที่แฟงแฟง คือไม่ได้โชค โชคออกขวาไปที่บิว บิวกลับมาที่แฟรงค์ตรงกลาง แฟรงค์กลับไปบิวบิวเอาจับมาไม่ได้บิวยังไงบิวจะกระชากแล้วบิวยิงด้วยขวาไม่ต้องกรอบ นี่พี่ต้อมพี่ต้อม มาที่มี่มี่ข้ามฟากเลยให้จ๊อกตรงนี้ไม่ไหวตรงนี้แรงไปหน่อย มาแล้วแฟงตั้งต้นที่แฟงตรงกลางแฟงไหลให้กับเอ็ก เอ็กเอ็กยังไงเอ็กดึงมาไว้เอ็กเตะอัดบิวเฉยเลยเหมือนกดกันมาเลยวะเนี่ย โอ้เตะอัดเฉยเลย มาแล้วจ๊อกจ๊อกจะเตะเข้ามาจ๊อกไหลให้กับพี่ตั้มโดนตัดไว้ได้โดยพี่โบ มาแล้วนี้ที่โชคโชค โชคโชคเล็งอยู่โชคเล็งอยู่โชคยังไง โชคเปิดไปนี่ให้กับพี่โต้งแตะลูกนี้สวยแล้วพี่โต้งกระชาก ตัดออกซ้าย ตัดออกไปซ้ายแล้วก็คืนพี่โบตรงกลางพี่โบ สับลายเอ็กเอ็กเปิดกลับมาให้ใครวะเนี่ยโอ้ไม่มีใคร มาแล้วพี่ต้อมต้อมให้จ๊อก จ๊อกจ๊อกเล็งอยู่จ๊อกเล็งอยู่จ๊อกทะลุช่องไปลูกนี้โอ้ยมีตัดหน้านิดเดียว บิวได้แล้วบิวโต้กลับแล้ว บิวกระชากขึ้นไป บิวไหลไปบิวบิวให้เอ็กเอ็กมาพี่โบพี่โบพี่โบไหลเอ้ยติดจ๊อกอีกหนึ่งเข้าทางพี่โต้งยิงโอ้โหจ๊อกเซฟไม่ได้ช้าไม่ทีออกข้างไปเลย จ๊อกไหลมาพี่ต้อมทางขวาพี่ต้อมแต่มันไว้พี่ต้อมหักเข้ามาให้คิมคิมม้วนแล้วคิมจะแตะไปตรงนี้ที่มี่ทางขวาทางซ้ายมียิงไม่โอ้โหติดบล็อกเอ็กโอ้โหลงไปช่วยเกมรับเฉยเลยตัวนี้ ยกข้ามมาลูกนี้ พี่จ๊อกได้บอลอยู่จ๊อกไหลเข้ากลางมาตรงนี้พี่ต้อมดึงบอลไว้พี่ต้อมพลิกแล้วพี่ต้อมไหลให้คิม คิมดึงคิมไหลคืนมาจ๊อกจ๊อกจ๊อกยิงลูกนี้โอ้ติดเอ็กอีกแล้วออกข้างไป ได้เป็นลูกเตะช่องข้างๆ คิมคิมไหลให้จ็อกจ็อกมาตามตามยิงนี่โอ้ยทางสามนิดเดียว โชคจะเปิดเข้ามา โชคเปิดลูกนี้ น็อตเคลียร์ไปเลยลูกนี้หนุ่มพลังใบ มาที่แฟงแฟง แฟงแฟงมาที่บิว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 กระชากแล้วบิวบิวไปแล้วบิวโดนบังไว้ ตักเข้ามาลูกนี้ ลูกออกไปแล้วโจฮาเตะมาให้กับจอกจอกจอกเทียมาพี่โต้งแตะบอลไว้ได้ให้กับเอ็ก เอ็กไหลมาที่แฟรงค์แฟรงค์หมดเวลา
Thank you for watching.
ตัวต่ออยู่ต่อตัวเออยู่ต่อ
โอ้ยังจะอยู่อีกเหรอ
Subscribe to my channel.
ตำรวจร้องกินน้ำไม่ท่าก็ได้ไม่ต้องรีบ